สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านจ้า สวัสดีทั้ง FC ใหม่แล้วก็ FC เก่าจ้า สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทาง YouTube ด้วยกันด้วยจ้าทุกคนทุกท่านจ้า ขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์จ้าสำหรับมื้อนี้ก็มาพบกับแนวทางหวยฮานอยเป็นสูตรแยก4นอยวันที่ 15 เดือน 7 65 กับแนวทางของแอดจอยพารวยเช่นเคยจ้า ผลสรุปหวยฮานอยวันที่ 14 นอยเฉพาะกิจจ้า89 รูด ผลจ้าบน 508 08 เข้าไปที่ตัวกับ 80 เน้นๆจ้า นอยเฉพาะกิจ 0880 เด่น 8 รูด 8 มา 2 ตัวล่างนอยเฉพาะกิจ 82 82 เข้าไปที่ตัวเน้นอีกนอกจาก 82 จ้า เต็มเต็มเน้นเน้นนอกจากสำหรับนอยเฉพาะกิจเด้งบนล่างเลยจ้า เต็มเต็มเน้นเน้นนอยพิเศษจ้า 54 ลูด ผลจ้าบน 293 ลูดไปเนาะจ้า 2 ตัวล่าง 49 พิเศษ 49 ก็เข้าไปตรงๆเนาะจ้า 49 จ้ามือนี่ได้เฮเด้อจ้า 49 มาตรงๆ เด่น 4 ลูด 4 มาจ้า มือนี้จอยอาจสิรีบนิดหนึ่งเด้อจ้า ขอโทษขออภัยพี่ๆ FC หลายๆสำหรับน้อยปกติกับน้อย VIP รูดไปเนาะจ้า น้อยปกตินี่เด่น8รูด8มาอยู่ในหลักร้อยเนาะจ้าสำหรับน้อยปกติสำหรับน้อย VIP เด่น3รูด3ก็มาอยู่ในหลักร้อยเนาะจ้า ยินดีกับพี่น้อง FC ที่ตามแนวทางหวยฮานอยสูตรแยก4นอยวันที่14เนาะจ้ามือนี่เข่า2น้อยเนาะจ้าน้อยเฉพาะกิจบนล่างจ้าแล้วก็น้อย V น้อยพิเศษเนาะจ้า49ตรงๆจ้าหวยฮานอยสูตรแยก4นอยวันที่15เดือน7สำหรับคลิปนี้ก็ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางจากแนวทางมีเขามีรุดผิดพลาดหมองได้จอยต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆ FC หลายๆจ้าถ้ามักถ้าชอบจังคอยตามบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านได้จ้าน้อยเฉพาะกิจ2 2 1รูด2มี2 4 2 5 2 6 2 7 2 9 1 3 1 4 1 5 1 6 1 7สำหรับน้อยพิเศษจ้ะ65รูด67 68 69 60 61 57 58 59 52 50จ้า สำหรับน้อยปกติวันนี้อยู่ที่32รูด34 35 36 37 38เด่น2รูด2มี23 25 26 27 29สำหรับ VIP จ้า VIP วันนี้อยู่ที่9 8รูด90 91 92 93 97 87 80 81 82 83สำหรับตัวเด่นตัวเน้นจ้า อันนี้คือความชอบส่วนตัวเนาะจ้าเฉพาะกิจ15 16 14 25 24 27พิเศษ68 69 60 52 50 58 35 34 37 29 25 23 VIP จาก90 91 93 28 83 80ฮานอยมือนี่กับประมาณนี้เนาะจ้าสำหรับคลิปนี้ก็ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางจากแนวทางมีเขามีรุดผิดพลาดหมองได้จอยต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆ FC หลายๆจ้า อย่าลืมเนาะจ้าเขามาแล้วฝากเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยเนาะจ้ากดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกดคอมเมนต์เนาะจ้าคนละ1ไลค์คนละ1แชร์คนละ1ติดตามจ้าเพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้กับแอดจอยทำแนวทางต่อไปแบบยาวๆเนาะจ้าขอให้พี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านโชคดีมีเฮกันทุกคนทุกท่านจ้าจิ้มตัวใดก็ขอให้ได้ขอให้โดนขอให้มาจ้าจอยต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า